ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้าใหม่รายการนะครับครับวันนี้ไม่ได้เป็นของมีคมหรืออะไรครับวันนี้เป็นไม้เบสบอลนะครับอ่าครั้งที่แล้วเคยเป็นไม้เบสบอลไม้ครับครั้งนี้เป็นไม้เบสบอลอลูมิเนียมนะครับอ่าที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าครับไม้เบสบอล OHANA นะครับอ่าเป็นอลูมิเนียมครับสวยงามเลยนะครับ มีทั้งหมดสี่สีนะครับความยาวยี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับอ่า ยี่สิบเจ็ดนิ้วครับวัดตั้งแต่ท้ายถึงปลายเลยนะครับมีสีสีให้ท่านเลือกนะครับท่านชอบแบบไหนนะครับมีสีเทานะครับหรือสี Space Gray สีแดงนะครับสีแดงแรงฤทธิ์ครับสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับสวยงามเลยนะครับให้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงนะครับนี่ครับเป็นสีแบบเมทัลลิกนะครับมีการเป็นเงาตรงนี้นะครับท่านใดสนใจสวยชอบสีไหนสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้ ข้อมูล คร่าวๆนะครับมีสีดังนี้นะครับ อันดับหนึ่งครับสีสีบรอนซ์สีเทานะครับอ่าหรือท่านใดจะเรียกสี Space Gray ก็ได้นะครับนี่ครับ อ่าด้านหนึ่งจะเขียน T D X นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเขียนว่า OHANA นะครับอ่าเป็นการสกรีนเข้าไปนะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะครับไม่ลอกหลุดนะครับสีนี่ทำมาดีเลยนะครับท่านใดซื้อไว้ติดบ้านติดรถเป็นของตกแต่งหรือเอาไว้เป็นอาวุธป้องกันตัวติดบ้านไว้ป้องกันชีวิตก็ได้นะครับต่อไปเป็นสีแดงนี่ครับสวยงามเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับOHANA ครับด้านนี้อีกด้านก็เป็น ที ดี เอ็กซ์ นะครับด้านปลายนะครับจะมีการ บุนะครับมาการไม่ใช่รอยบุบนะครับเป็นดีไซน์การออกแบบนะครับให้ยุบลงไปนะครับนี่ครับด้านปลายก็จะมีการพันเทปกันลื่นมานี่นะครับการจับก็จะกระชับนะครับครับสีดำครับสีดำนี่เข้มขรึมดุดันเลยนะครับนี่ครับท่านใดสวยชอบถูกใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ สีน้ำเงินนี่ก็สวยงามเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปกันเลยนะครับ ครับขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับไม้เบสบอล OHANA ที ดี เอ็กซ์ รุ่นอลูมิเนียมนี้ครับท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อมาได้ที่เพจ Champ Knife Shop ครับหรือเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับหรือดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ท้ายคลิปนะครับสนนราคาเพียงอันละสามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรี EMS นะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางครับแต่ส่งฟรี EMS ได้ของตามปกตามคลิปแน่นอนไม่มีโกงครับท่านใดประสงค์ที่จะซื้อไว้เป็นของตกแต่งบ้านก็สวยงามครับใส่ไว้ติดรถเป็นอาวุธยามฉุกเฉินบางทีไม่ต้องมองเป็นอาวุธก็ได้ครับเอาไว้เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินยามท่านที่ต้องทุบกระจกรถออกก็ได้นะครับเป็นของตกแต่งบ้านติดบ้านไว้เป็นอาวุธของป้องกันตัวอะไรต่างๆก็ได้นะครับเอาไว้ป้องกันตัวนะครับอย่านำไปทำร้ายใครนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณและลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ